สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโปมาจ้าพาพี่น้องมากินอ่อมหอยจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้อ่อมสุดที่รักมาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกัน อืม เมนูสุดแซ่บพี่น้อง กับข้าวเหนียว อ่อมแล้วใหม่ๆฮ้อนๆเลยพี่น้อง ใส่ผักหอมกับผัก คุณเลิศ มาจ้าพี่น้องยับมาแซ่บๆนำกัน ยาวคือเก่า อืม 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 ออกดีติล่ะ อืม ใส่ ต้นหอมกับ ผักคุณเลิศ หอยหัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง อืม จุ๊บจุ๊บ แซ่บขนาด อืม อ่อมสุดที่รักว่าติ อืม อืม ออกง่ายมากๆ แซ่บมากๆ นัว แกงคั่วหอยขม อืม น้ำขึ้นนัว อืม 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 มาเด้อพี่น้องผู้ใดเพิ่นกินข้าว แซ่บโพดโพ อืม ออกบ่ออกก็บ่ต้องออก แซ่บนัว ถั่วต้ม แกงอ่อมหอย อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แมงมี แมงมีเจ้ามาแต่ไส อืม หมดกองเขา อืม มาจุบหอยนำกันพี่น้อง ออกดีขนาด อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม คือนัว แซ่บมาก อืมเนี่ย อืม ฮ้อนพี่น้อง ใส่เสื้อแขนสั้นก็บ่เป็นตาใส่ มันออกฮ้อน อืม อย่างมัน อื้อหือ แซ่บโพดโผ อื้อหือ <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม มันแซ่บอีหลีเดะ หอยผู้เฒ่าไปหามาพี่น้อง อืม น้ำเปล่า อืม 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 โอ้แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า ขอบคุณเด้อพี่น้อง ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจากพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานกินโป่มช่องน้อยๆนี่นำเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว